อย่างเรื่องการลองใหม่ๆของมุกมุกคิดว่ามุกอยากทำอะไร
จริงๆก็อยากลองหลายอย่างนะคะในเวเบื้องหลังก็อยากลองทำแล้วก็อาจจะมีเป็นผลงานอื่นๆใหม่ๆด้วยค่ะ
อืม
ใช่
อย่างตอนที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีโมงหรือใจหายอะไรอย่างงี้ไหมที่แบบก้าวออกมาแล้ว
ก็มีคือทุกๆการเริ่มต้นใหม่เพราะว่าทุกคนก็ต้องมีบ้างนิดๆหน่อยๆแหละแต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เต็มที่ค่ะหมายถึงว่าเราก็อยากลองในสิ่งที่เราอยากลองจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ
อันนี้คือเราจะเรียกว่าเป็นนักแสดงอิสระได้เต็ม
ใช่ค่ะตอนนี้เป็น
มองตลาดการเป็นนักแสดงอิสระยังไงบ้างนะวันนี้
ก็น่ากลัวนะ
<laughs> ได้คุยไงลูก
ก็น่ากลัวยังไงก็ คือ ถ้าตามสถานการณ์ทั่วไปทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้นั้นก็เต็มที่ค่ะไม่ได้เอาอะไรมากดดันตัวเองเพราะว่าเราก็พยายามทำอะไรอื่นๆอีกหลายอย่างควบคู่กันไป
อืม
ถือได้ว่าตอนนี้เนื้อหอมไหมคะพอเราเป็นนักแสดงอิสระ
แต่ เพราะว่าตั้งแต่ก่อนที่จะรู้ว่าหมดสัญญากลางปีที่ผ่านมาเขามีการจองมุกดาแล้ว
ใครคะ
พี่พูดได้ใช่ไหม
ไม่ เดี๋ยวใจเย็นนะคะคุณพี่
อ่ะ เป็นไงบ้างเนื้อหอมไหมกับการที่แบบว่าคนแบบต่อคิวจองเรา
มันก็ไม่ถึงกับเนื้อหอมขนาดนั้นค่ะแต่ว่าถ้าแบบมีโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่มีใครก็ตามที่เห็นว่าแบบเราอยากได้เราไปร่วมผลงานด้วยเล่นด้วยก็เราก็โอเค
อืมเพราะว่าการจองครั้งนี้เขาเรียกว่าจองเป็นแพ็กเกจ
ครับ
เดี๋ยวนะคะใจเย็นๆ
การจองหลังหมดสัญญาจองเป็นแพ็กเกจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขา
จองวันเกิดเลยเหรอ
อ่ะไม่งั้นพี่สมมติเลยเขาบอกว่าจองเราด้วยและจองเข้มด้วย
เข้มด้วย
เฮ้ยตายแล้วพี่เรวมาจากไหนเนี่ย
อ่ะคิดว่าพี่พูดเองลูกไปเออรู้สึกไงกับ
โอ้ย
รู้สึกว่าเขามั่นใจในตัว มั่นใจและให้โอกาสเราเขาอยากให้เข้มกับมุกดา
คือมุกกับเข้มก็โตมาด้วยกันมาตลอดนะคะไม่ว่า ในอนาคตเราจะมีผลงานร่วมกันหรือว่าไม่มีทุกคนผู้ใหญ่อะไรก็ตามที่ให้เขาเรียกว่าอะไรให้ความเอ็นดูเราทั้งสองคนเราก็ดีใจค่ะถ้าแบบอยากให้เรากลับมาคู่กันหรือได้ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง
มีคนมาจีบเยอะไหม
ก็ จีบเยอะไหมก็ จีบได้ด้านไหนคะ
จีบไปได้ไปร่วมงานด้วย
เอาเรื่องงานก่อน
ก็เรื่อยๆค่ะ
แม่เราว่ายังไงบ้างแม่หนิง
แม่ก็ให้คือแม่ให้คำปรึกษาทุกอย่างอยู่แล้วค่ะตลอดไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าชีวิตปกติคือเวลามีอะไรเราแม่ก็จะ
เออ
สอนตลอด
เออ
อยู่แล้ว
แม่ไปด้วยไหม
ฮะ เดี๋ยวนะ
เลิกลากอ่ะ
เออ เออเป็นไงบ้างถ้าจะต้องร่วมงานที่ไม่ใช่ช่องเจ็ดกับเข้มเรารู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้
ก็ตื่นเต้นค่ะถ้าได้วันหนึ่งได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับต่างที่เราก็จะรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสถานที่ใหม่ที่เราก็ต้องปรับตัวเราต้องใช้เวลากับการทำงานกับที่ใหม่ๆด้วยก็เป็นเรื่องปกติค่ะก็น่าจะมีตื่นเต้นบ้างปรับตัวบ้าง
อืม อืม